และสิ่งเนี้ย มันจะทำให้เรารู้สึกว่านะคะ ยิ่งเรียนยิ่งมันจะหนักทุกคนเพราะว่าเราไม่เชื่อเราจะรู้สึกว่า มันจะขัดกับตัวเราเองนะคะมันจะรู้สึกขัดข้องมันจะรู้สึกขัดกับตัวเราเองเพราะว่าเราไม่เชื่อตั้งแต่แรกใช่ไหมเอ่ย มาต่อนะคะมาต่อเนาะ ความเชื่อและความศรัทธานี่คือประตูด่านแรกค่ะทุกคนในการที่จะใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผล แล้วเราจะทำยังไงล่ะว่าเราให้เราเชื่อ ทุกคนค่ะเนาะกฎแรงดึงดูดนะคะไม่ว่าเราจะ เนาะไม่ว่าเราจะรู้หรือเปล่า ใช้หรือไม่คิดว่าเราใช้ไหมเราใช้ทุกวันนะคะ แม้แต่ว่าวันนี้เราไม่เคยศึกษามาก่อนแต่เรื่องนี้เราใช้ตลอดใช้ทุกๆวัน แต่จะดีกว่าไหมคะแล้วทุกคนเนาะถ้าเราใช้ด้วยความรู้สึกว่าสิ่งนี้ ใช้มันอย่างถูกต้องเนาะดึงดูดสิ่งที่ถูกต้องกลับเข้ามาหาเรา อย่างนี้จะดีกว่าไหมคะเราใช้ค่ะทุกคนต่อให้เราไม่รู้เรื่องนี้เราใช้อยู่ตลอดเวลา ตลอดเวลาค่ะทุกคนต่อให้เราไม่รู้เรื่องนี้เราก็ใช้อยู่แล้วเนาะต่อให้เราไม่เชื่อเราก็ใช้อยู่แล้วค่ะเรื่องนี้เนาะ นี่แหละค่ะ กับคำว่าอีกอย่างหนึ่งนะ กฎแห่งกรรมทุกคน วันนี้เนาะ เพราะว่าโค้ชเนี่ยศึกษามาทั้งสองอย่างทั้งกฎสัจธรรมและกฎแรงดึงดูดนะคะวันนี้จะมาไขข้อข้องใจกฎแห่งกรรมอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเนาะสำหรับใครที่ไม่เชื่อ เชิงวิทยาศาสตร์กฎแรงดึงดูดเนาะวันนี้จะมาพูดเรื่องกฎสัจธรรมของท่าน ผู้สำเร็จระดับโลกนะคะทุกคนเนาะท่านอับราฮัมฮิกนะคะเนาะโค้ชไม่ได้ออกมาพูดเองนะคะ นะ <coughs> มาต่อนะเนี่ยกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนี่ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดนี่แหละค่ะทุกคน สัจธรรมสมัยใหม่ สัจธรรมสมัยใหม่กฎแห่งกรรมคือกฎแรงดึงดูดมันเป็นเรื่องเดียวกันค่ะมันเป็นเรื่องเดียวกันค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าเราไม่เคยศึกษาเขามาก่อนเราไม่เข้าใจเรื่องนี้มาก่อน มันมีทั้งเหตุและผลเนาะในการที่เราจะใช้ กฎแรงดึงดูดเนาะมันจะมีเหตุเราคิดดีเราคิด ถึงเงินเนาะสมมุตินะคะเราคิดถึงเงินเราอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งเราก็คิดวนคิดซ้ำคิดถึงเงินคิดถึงเงินคิดถึงเงิน แล้วสักวันหนึ่งอ่ะเงินเขาก็มาหาเราแน่นอนค่ะทุกคนนะคะแต่ถ้า วันนี้เราคิดถึงเรื่องที่มันขาดแคลนเนาะเราไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเราคิดถึงการจ่ายออกไปแล้วเรากลัว ว่ามันจะหมดไปเรากลัวว่ามันจะไม่มี สิ่งนี้ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดนี่แหละค่ะมันคือการ ขาดแคลนเรื่อยๆทุกคนค่ะมันคือการขาดแคลนไปเรื่อยๆเพราะว่าเรา ไม่ได้ใช้การดึงดูดกลับเข้ามาหาเรานะคะแต่ว่าเราใช้วิธีการ ปล่อยออกไปเนาะเนี่ยค่ะโค้ชถึงบอกว่าการที่เรา รู้ดีกว่าไม่รู้ค่ะทุกคนเราจะดึงดูดมันอย่าง เนาะถูกต้องและได้ผลจริงอยากได้เงินจะเสกสร้างเงินยังไงล่ะ เราจะเสกสร้างเงินสักก้อนเราเสกยังไงล่ะ มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อแน่นอนค่ะทุกคนเนาะข้อที่หนึ่งก็คือความเชื่อ วันนี้ถ้าเราก้าวไม่ผ่านความเชื่อและความศรัทธาถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องความเชื่อและความศรัทธาเดี๋ยวโค้ชจะอธิบายเกี่ยวกับการนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาทุกคนเคยไปวัดไหมคะเนี่ยเอาหลักการนี้มาใช้ได้นะคะทุกคน เวลาที่เราไปวัดเนาะเราไปไหว้พระเราไปขอพร เราขอพรพระใช่ไหมคะสิ่งนี้แหละค่ะที่เขาเรียกว่าความเชื่อ และความศรัทธาเราขอพรพระเพราะว่าเราเชื่อว่าพระจะให้พรเรา เราขอพรพระเพราะเราเชื่อว่าสิ่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีจริง เหมือนกันเลยค่ะความเชื่อและความศรัทธาสิ่งนี้กฎแรงดึงดูดข้อนี้เหมือนกันนะคะเนาะคือการเชื่อและความศรัทธาในสิ่งที่ เราต้องการดึงดูดกลับเข้ามาเราเชื่อว่าเขามีจริงและเราศรัทธา ไปเรื่อยๆนะคะเนาะจนกว่าสิ่งนั้นจะมาปรากฏ อยู่ตรงหน้านะคะ